สวัสดีค่ะพี่น้อง กลับมาอีกแล้วยามเช้าๆแล้วพี่น้อง เบิ่งแดด ก็บ่เช้าบ่สายปานใด ก่อนแปดโมงนะคะ อันนี้เอามาให้เบิ่งที่ว่าเป็นฟองนี่คือว่าน้ำหมักขี้วัวที่ว่าหนูเฮ็ดในคลิป ก่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ที่หนูทำในในคลิปก่อนๆ เบิ่งพี่น้องเป็นฟองเกิดการย่อยสลายอย่างดีเยี่ยม เป็นฟองแล้วเราก็ตัก ตักเอาน้ำเอาน้ำไปผสม ตักเอาน้ำ ที่เขา หมักย่อยสลายเลยเนาะพี่น้อง แต่ว่ากากมันก็ไว้ในนี่ล่ะให้มันย่อยต่อ หมักไว้โดนเท่าใดมันแต่ดีพี่น้องสังเกตจากการฟองเป็นฟองเลยค่ะน่ะ ฟองเหมือนฟองสบู่ฟอง ผงซักฟอกเลย นี่ค่ะ ย่อยสลายดีมาก เดี๋ยววันนี้หนูจะได้เอาน้ำหมัก ขี้วัวไปรด ไปรดผักเนาะ รดผัก นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เด้อพี่น้องหมักได้หมักใส่ถังขนาดใดแต่ว่าเราใช้เยอะเราก็หมักใส่ถังใหญ่ ถ้าเราใช้ปริมาณไม่มากก็หมักใส่ถังเล็ก ก็ได้ แต่ว่าหนูใช้เยอะหนูใช้ถังขนาดนี้ หนูใช้ตลอด ใช้ตลอด เดี๋ยวหนูจะพาไปรดน้ำผักกันนะคะ ค่ะพี่น้อง วันนี้จะพามาทำปุ๋ยเนาะ วันนี้ลืมซื้อเอ็มร้อยค่ะพี่น้อง หนูจะใช้ไข่ ไข่สองใบสองลูก เบอร์ไหนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ กับผงชูรสหนึ่งช้อน ผงชูรสตักไปเลยค่ะพี่น้องหนึ่งช้อน นี่หนึ่งช้อนแบบนี้ ใส่ลงไป ทางไหนนี่ไม่ฉีมีนมเด้อค่ะพี่น้อง นมหนึ่งขวด นมจืด นมอหย่างก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้เป็นนมจืด นมจืดหนึ่งขวด ผงชูรสตักลงไปเลยค่ะ อันนี้คือนมเนาะพี่น้องเนาะ หนูเทใส่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าบ่มีคนถือกล้องให้ ไม่มีใครถือกล้องให้เลย นี่ค่ะ อันนี้คือเป็นไข่หนูกระจิต เอาใส่เลยพี่น้อง ใส่เลยสอง สองลูกเนาะพี่น้องเนาะ อันเปลือกมันนี่เขาก็ขยำขยำ เปลือกนี่ขยำขยำใส่กับโคนต้นได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปได้เลย เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือ นี่คือไข่นมแล้วก็ผงชูรสเนาะเหลืออีกหนึ่งใบ พอมีคนถือกล่องให้กันลำบากเลยพี่น้อง อันนี้ก็คือบี้บี้ขยำขยำ ใส่กับต้นไม้เลยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูจะฉีดพ่นตอนนี้เลยล่ะค่ะ จะฉีดพ่นตอนนี้เลยทำแล้ว ทำแล้วใช้ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะมีแต่ไข่ ไข่กับนมค่ะไข่สองใบ กับผงชูรสเข้มข้นเด้อพี่น้อง เวลาปริมาณเขาใส่เขาก็ใส่ หนึ่งช้อน เขาก็ใส่หนึ่งช้อน นี่ค่ะอันนี้เป็นการเสร็จ เสร็จสิ้นแล้วนี่ค่ะพี่น้อง ใช้ได้รด โคนรดหยังก็ได้เด้อค่ะพี่น้องฉีดพ่นก็ได้นะคะโอเคค่ะ นี่ค่ะพี่น้องอันนี้คือน้ำ น้ำหนึ่งถังเนาะ ผู้ใดมีถังใหญ่กว่านี้ถังประมาณห้าลิตรก็ได้เด้อค่ะพี่น้องอันนี้มันไม่ถึงห้าลิตรเนาะ ก็ถึงห้าลิตรหรอกค่ะเพราะมันเป็นถังเล็ก หนูจะใช้ผสมกับน้ำหมักขี้วัวน้ำหมักขี้วัวหนูจะใช้ ประมาณหนึ่งเหยือกหนูอยากให้มันเข้มข้นพี่น้อง หนูใส่ขนาดนี้เลยค่ะ แล้วแต่ว่าพี่น้องจะใส่มากใส่หน่อยเด้อพี่น้องแต่ว่าก็บ่ต้องให้เค็มเทใส่ลงไปเลย เทใส่ลงไปเลย เห็นบ่คะสีเขาจะเข้มข้น หมักได้เป็นเดือนเป็นหยังมันแต่เข้มข้นค่ะคนนี้พี่น้องมีแร่ธาตุอาหารครบถ้วน เขาก็ เทเทให้เขาเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละ หนูถึงว่าปุ๋ยอยู่กับบ้านกับไร่กับนาเขามีว่าจำเป็นต้องไปซื้อหรอกพี่น้อง ใช้ได้ได้นิดหน่อย ถ้าเป็น โหระพาผักอีตู่ใบแมงลักอย่างที่หนูจีบ่ใส่ดอกพี่น้องปุ๋ย จังทั่วผอกทั่วพูคือกันค่ะพี่น้องหนูจะไม่ใช้ปุ๋ยเม็ดเนาะ ปุ๋ยเคมี นี่ค่ะ นี่คือที่ผสมแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะเขาก็ตักหดเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่หดถั่วพูที่ปลูก คนละรุ่นเนาะนี่ค่ะ คนละรุ่นอันนี้รุ่นนี้ อันนี้รุ่นนี้พี่น้องนี่นี่นี่ โอ้ เบิ่ง นี่ค่ะ หนูฉีดได้ เอานมเอาอย่างมาฉีดนี่ ฉีดนมจืดด้วยผสมกับไข่เนาะนี่ นี่ค่ะ นี่เลย เบิ่งดอกดอกนี่ก็ติดเด้อพี่น้องเด้อนี่ ดอกนี่ติดเลย เดี๋ยวหนูจะพารดน้ำ หมักขี้วัวนะคะ เอาใส่เลยค่ะพี่น้อง เทใส่รอบๆโคนเลยค่ะใส่หมักใส่หน่อยก็ว่าเป็นหยังเพราะปุ๋ยกับนาเขาอยู่แล้ว เทใส่ไปเลยเนาะ มาต้นมะละ นี่ พี่น้องกับเบิ้งดอก นี่ดอกเขา เทใส่ไปเลยพี่น้อง แม่หนูก็มัก ผสมเยอะเนาะชอบผสมเยอะ นี่ค่ะพี่น้องเบิ้งมะละขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ นี่ แบบนี้เลย วันนี้อีกภูมิหนึ่ง หนูมาตัดยอดไปขายเนาะพี่น้องแล้วนี่ หดลงไปเลยค่ะให้เขาได้รับ สารอาหาร ครบถ้วน พี่น้องเบิ่งมะละกอ ที่ว่ามือนั่นกบกระโดด คลิปที่ผ่านมาเป็นกบกระโดดเนาะนี่ค่ะ เขาก็ตักรดได้เลยพี่น้อง ตักรดได้เลย ว่าเป็นหยังค่ะพี่น้อง เขาหมักไว้หลายเขาก็ได้ใส่หลายละค่ะ หมักไว้เยอะก็ได้ใช้เยอะ เห็ดไปรดพี่น้องปุ๋ยก็ให้กันนะ เนี่ย พี่น้องเบิ้ง ดูมะละกอหนูแตกตาดีมาก หนูเด็ดยอดได้เนี่ยพี่น้องนี่ เด็ดยอด แล้วก็แตกแขนงออกแบบนี้นี่พี่น้อง นี่ แตกออกแบบนี้ แต่เบิ้งกี่รอดจากต้นค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ที่ว่าหนูปลูกด้วยกันเนาะ ถ้า เผื่อว่าต้นไหนต้นหนึ่ง เขาตายเนาะก็จะเหลือสองต้น สองต้นถ้าต้นไหนต้นตายก็จะเหลือต้นหนึ่งเสร็จค่ะพี่น้อง เพราะว่าหนูไม่ได้ แบบว่าซื้อเม็ดพันธุ์ที่มันแข็งแห้งที่พอช้ำไปในถุงเนาะ หนูถอนเอาเลยไหมคะ ถอนเอาแล้วก็มาเด็ดยอดแล้วก็มาปลูกเลยนี่ ถอนเอาเด็ดยอดแล้วก็มาปลูกเลยโดยที่ไม่ได้เพาะชำแต่อย่างใดเนาะ หนูก็ว่ามันสิบ่แข็งแห้ง ก็เลยปลูกไปเลยสามต้นในหนึ่งหลุม อันนี้เทไปเลยนะคะพี่น้อง นี่เทไปเลย เทไปเลยอันนี้ก็เทไปเลย นี่ค่ะ นี่มะละเริ่มติดหน่วยติดดอก แบบนี้เลยนี่ค่ะพี่น้อง นี่ เครือเขาจะเท้าขึ้นไปแบบนี้ หนูจะได้เอามาฉีด เอานมไข่เอ็มร้อยชูรสเนาะ มาฉีด หลังจากจบคลิปเดี๋ยวหนูจะได้ทำการฉีดพ่นปุ๋ย เดี๋ยวจะมีวิธี เฮ็ดแบบใดเดี๋ยวหนูจะพาทำนะคะ ผู้ใดเข้ามารับเบิ่งรับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หลานในเด้อพี่น้องเด้อพิกัดอำเภอบัวใหญ่ บ้านเสมาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานี่ค่ะ พี่น้องอยู่บ้านไกลเรียนเคียงอยากได้ พันผักพันหยังหนูช้ำไม่หลายเด้อค่ะพี่น้อง บวบงูถั่วพูแล้วก็พริก หลายอยู่ค่ะนี่ค่ะ ถั่วพูพันชวาไหม ดก นี่ค่ะ ดก ให้จะได้เก็บขายนี่ขึ้นเท้าขึ้นมาแบบนี้แหละพี่น้อง ขึ้นมาแบบนี้แหละค่ะนี่ยอดเขา ก็จะขึ้นน้ำหัวน้ำหยางพี่น้องก็เบิ่งสังเกตหัวหนูทอบ่ต้องเฮ็ดหยังหลายค่ะพี่น้องใช้ไม้ไผ่เรียวไผ่ เรียวหนาม ได้หมดนี่ นี่แนวสิเป็นไปลักษณะแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ แบบนี้เลย ให้เขาขึ้นอีกจักหน่อยเขาก็จะเขียวทั้งหมดถั่วพูทั้งหมดหนูก็จะมาลงฝั่งนี้แหละ มันก็จะมาลงฝั่งนี้เลย แบบนี้เลย เขากำลังเท้าขึ้นพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หลายในเด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามารับเบิ่งรับชมแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันแน่ผู้ใดอยู่ทางใดเป็นจังใดแน่นอ อากาศ น้ำไห้น้ำนาเฮา นี่ค่ะ นี่เป็นแบบนี้เลยพี่น้องอันนี้น้ำคูสาเนาะหนูไปได้ปลูกน้ำพื้นที่หลายที่น้ำไห้นาที่เป็นไร่เป็นหยัง เดี๋ยวหนูจะพาไปทำปุ๋ย ใน อี พี ต่อไปเด้อจ้า